มันไม่ได้มีการควบคุมแบบกดดันใดๆทั้งสิ้นเลยทุกคน happy มากๆจริงๆที่แบบเราทำได้แล้วแล้วหวังว่าเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้จะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA ค่ะ วันนี้เมย์จะมาอัปเดตการลดน้ำหนักครบ 2 เดือนแล้วค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง และระหว่างทาง 2 เดือนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เมย์จะขมวดรวมให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไปกด subscribe หน่อยค่ะสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยเมย์ตั้งใจจะทำไว้แบบยาวๆ น่าจะเป็นปีได้เลยทุกคน ซีรีส์นี้นะคะเมย์มีทำ playlist ไว้แล้ว ชาตินี้ฉันจะผอมไหมเพื่อนๆสามารถไปกดดูได้นะคะ ซึ่งเมย์เนี่ยตั้งใจจะทำอัปเดตไว้ให้ทุกคนได้ดูกันทุกๆวันพุธค่ะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฉะนั้นใครที่กำลังมองหา motivation ในการลดน้ำหนัก หรือออกกำลังกาย หรือรักตัวเองมากขึ้นในรูปแบบต่างๆ ก็สามารถกด save playlist นี้กด subscribe ช่องเมย์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันแบบต่อเนื่องอยากให้ทุกคนคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันนะคะ เราจะได้แลกเปลี่ยนแรงผลักดันซึ่งกันและกันค่ะ ก่อนอื่นสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู playlist นี้เลย คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกนะคะ สารตั้งต้นเราไม่ใช่คลิปนี้ ฉะนั้นแล้วเมย์จะใส่ลิงก์คลิปแรกแล้วก็คลิปอื่นๆของ playlist นี้ไว้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ใน description box รวมถึงปุ่ม i สามารถไปกดดู playlist นี้ได้นะคะ หรือว่าไปที่หน้าช่องแล้วก็เข้าไปหาในโหมด playlist ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับการลดน้ำหนักตลอดระยะเวลา 2 เดือนอันนี้เมย์บอกเลยว่ามันไม่ได้มีการควบคุมแบบกดดันใด ๆ ทั้งสิ้นเลยทุกคนใช้คำว่าเลย คือเมย์ยังใช้ชีวิตทุกอย่างอย่างมีความสุข และล่าสุดเมย์ก็เพิ่งได้คุยกับเพื่อนที่เขามีความรู้เรื่องการลดน้ำหนักแล้วก็โภชนาการการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้คำตอบว่าเมย์เริ่มมาถูกทางถูกจริตกับตัวเองแล้ว มันจะทำให้เมย์สามารถทำสิ่งเนี้ยต่อไปได้ยาวมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเมย์อยากจะมาแชร์อันนี้มากๆเลยทุกคน แล้วก็อยากจะมาย้ำทุกคนมากๆว่าอยากให้ทุกคนไปลองหา เวย์ของตัวเองดูนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะลดน้ำหนักอย่างมีความสุขมากๆจริงๆค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของการกินเมย์ว่าเพื่อนๆหลายคนสนใจเรื่องนี้มากๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหลักเลยค่ะ ในการที่จะทำให้น้ำหนักของเราลดลงหรือว่าพุ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 เดือนนี้ บอกเลยว่าเมย์ไม่ได้กินคลีนใดๆทั้งสิ้น ไม่คลีนเลยทุกคนจริงๆ ยังกินทุกอย่างที่อยากกินอยู่เลย แต่สิ่งหนึ่งที่เมย์ปรับไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ก็คือเวลากินอาหารเมย์จะไม่กินเร็วแล้วค่ะ เมย์จะค่อยๆกินช้าๆ คือบางทีไม่รู้ตัวก็เผลอกินเร็วบ้าง โดยเฉพาะอาหารที่มันถูกจริตรสชาติมันถึงเครื่อง มันก็จะกินเร็วมากๆด้วย speed ปกติของตัวเอง ซึ่งมันทำให้เมย์อยากกินอยู่เรื่อยๆ แล้วเมย์ก็จะกินปริมาณเยอะมากๆ มันก็มีหลุดบ้างในระหว่าง 2 เดือนค่ะในบางวัน แต่ณส่วนใหญ่เมย์จะพยายามตั้งสติว่า ฉันต้องเคี้ยวช้าลง เหมือนพอเริ่มรู้ตัวว่าเร็วแป๊บหนึ่งก็จะเริ่มแบบค่อยๆช้า ค่อยๆแบบเคี้ยวข้าว ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆแบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ทุกคนไปลองนะคะ การกินช้าลงมันทำให้เราอะรู้สึกอิ่มไวมากขึ้น มันก็เลยทำให้เราอะไม่ได้กินอาหารในปริมาณที่มันเยอะมากจนเกินไปนั่นเอง อย่างที่2ค่ะที่เมย์ทำนะคะ นั่นก็คือเวลากินในแต่ละมื้อ ถ้าเกิดเริ่มรู้สึกแน่นๆท้อง รู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนจะอิ่มแล้วอะเมย์จะหยุดกินทันทีค่ะแล้วไปกินน้ำเปล่าแทน แล้วก็ทิ้งระยะเวลาสักแป๊บหนึ่งเหมือนเพื่อเช็คตัวเองอะว่าเอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่าว่าเราอิ่มหรือว่าเราอิ่มจริงๆและส่วนใหญ่คำตอบที่ได้ก็คือเมย์อิ่มแล้วจริงๆค่ะมันก็เลยอยู่ท้องแล้วก็ไม่ทำให้เมย์รู้สึกว่าเมย์ต้องพยายามกินเข้าไปอีกเพื่อให้ตัวเองอิ่มนั่นเองเพราะว่าเรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วเราอิ่มมันก็เลยทำให้ปริมาณในการกินในแต่ละมื้อของเมย์จำนวนจากแบบเท่านี้ก็กลายเป็นเหลือแค่เท่านี้นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักมันลงด้วยค่ะทุกคน ต่อมาข้อที่3ยังไม่พ้นเรื่องของกินค่ะ หลายคนยังถามมาว่าต้องลดของมันของทอดไหม คำตอบคือตัวเมย์ไม่ได้ลดเลยค่ะ เมย์ยังกินหมู3ชั้นย่างนะคะ แต่ว่าของทอดเนี่ยเมย์ก็ยังกินบ้างอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนเห็นเมย์ก็ยังไปกิน KFC นะคะ แต่ว่าเมย์อ่ะไม่ได้กินปริมาณเยอะเท่าเดิม อย่างที่บอกไป เมย์ใช้วิธีข้อที่1กับข้อที่2ผสมรวมกันนั่นแหละ มันเลยทำให้ปริมาณในการกินอ่ะมันลดน้อยลง รวมถึงครั้งที่แล้วเมย์บอกเพื่อนๆไปเนาะว่าพอเราไม่ได้กินอะไรเป็นระยะเวลานาน มันจะทำให้เรารู้สึกแบบไม่ได้โหยหามัน อย่างครั้งล่าสุดเลยอะเมย์กินของทอดก็คือกิน KFC ใช่ปะแล้วด้วยความเมย์ไม่ได้กินนาน พอกินครั้งนั้นมันทำให้รู้สึกว่ามันผะอืดผะอม มันเหมือนเหม็นหืนน้ำมัน มันเลี่ยนน้ำมัน แล้วมันเลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่งผลทำให้เมย์ไม่ค่อยอยากกินของทอดอีกค่ะ เหมือนกันล่าสุดจริงๆเมย์ก็ไปกินหมูสามชั้นย่างมา ปกติเมย์ชอบกินมากทุกคน แต่ว่าครั้งเนี้ยหลังจากกินเสร็จเมย์รู้สึกแบบเวียนหัวมาก เวียนหัวจนแบบจะอาเจียนตลอดเวลารู้สึกแบบผะอืดผะอม คือถ้าเกิดว่าประจำเดือนไม่มานี่คิดแล้วว่าฉันท้องหรือเปล่านะ คือ feel นั้นเลยทุกคน คือมันงงมาก ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากกินแล้ว นั่นแหละ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่พอเราไม่ได้กินอะไรเป็นระยะเวลานาน มันทำให้เราก็ไม่ได้โหยหามันขนาดนั้น พอถ้าเกิดโหยหาไปกินนิดหน่อยมันก็รู้สึกว่ามันผะอืดผะอมมันสะอิดสะเอียนแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่อยากกินต่อแล้ว มันก็ทำให้เราลดของมันของทอดไปโดยปริยายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะลดค่ะทุกคน ต่อมาข้อที่4นะคะ ในส่วนเรื่องของหวานเนี่ยบอกเลยว่าก็ยังเป็นของหวาน lover อยู่ แต่อย่างที่บอกไปเมย์ใช้วิธีการปรับเนาะอาจจะเปลี่ยนบางอย่าง ค่อยๆทำก็ได้ทุกคน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เมย์ทำแล้วก็ยังทำอยู่นะคะ ก็คือเมย์จะไม่ค่อยกินชาเย็น ไม่ค่อยกินโกโก้และไม่ค่อยกินชานมและแต่ว่าเมย์จะไปกินเป็นกาแฟดำแทน แล้วล่าสุดก็จะติดความหวานขึ้นมากลับมาติดความหวานขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะกินเป็นชา Lady Earl Grey Peach นะคะ มันก็จะมีไซรัปพีชที่มันไม่ได้หวานมากทุกคน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แต่ว่ามันมีความชาเยอะกว่า มันก็เลยรู้สึกแบบหอมด้วย refreshing ด้วย ประมาณนั้น มันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบทดแทนได้ แต่ถามว่าพวกน้ำปั่นอะไรเงี้ย ชานมชาเย็นเมย์ยังกินไหมกินนะ นานๆทีก็จะกินทีนึง ล่าสุดเมย์ติดเจี้ยนชาที่เป็นองุ่นสีม่วงปั่นอะก็คือกินติดต่อกัน 2 วัน แล้วก็ไม่ได้กินอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยไปกินอีก1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น รวมถึงชานมโนสทีที่เป็น signature อันนั้นเมย์ก็ชอบกินเหมือนกัน เมย์ก็จะกินแบบ 1 เดือนกินครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นทุกคน คือไม่ได้กินถี่มากแต่ว่าไม่ได้งด คือเห็นก็อยากกินก็กินแค่นั้นเลย แล้วก็อาจจะไปปรับส่วนอื่นแทน เช่น วันนี้พอกินโนสทีไปแล้วใช่ไหมวันนั้นทั้งวันเมย์ก็จะไม่กินของหวานอื่นๆเพิ่มแค่นั้นเอง ใช้วิธีนี้เอาข้อต่อมานะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทุกคน ยิ่งถ้าเกิดเราทำต่อเนื่องได้มันจะแบบดีมากๆ เพราะมันส่งผลตรงกับการโหยของหวานของเราในแต่ละวันเลยค่ะ นั่นก็คือการกินโปรตีนให้ถึงในแต่ละวันค่ะ อันนี้เป็นเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยอย่างที่เมย์บอกไปในทุกๆคลิปเลยว่าตัวเมย์เองนะ ไม่ get และไม่เข้าใจจริงๆว่าจะเทียบปริมาณอกไก่ ปริมาณเนื้อสัตว์ต่างๆ ให้มาเป็นปริมาณโปรตีนจำนวนกรัมที่โอเคกับตัวเองได้ยังไง คือเมย์ยังไม่เข้าใจหลักการนี้ แล้วเมย์รู้สึกว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ ตัวเมย์เองก็เลยใช้วิธีทางลัดค่ะ ก็คือการกินเวย์โปรตีนนะคะ แบบ plant-based แล้วก็กินเป็นตัวทดแทนมื้ออาหารเข้าไปแทนในมื้อแรกของแต่ละวันค่ะ เป็นสิ่งแรกที่กินเลย เพราะว่าพอเรากินโปรตีนถึงเนี่ยมันจะทำให้เราโหยของหวานในแต่ละวันเนี่ยน้อยลงมากๆ มันเป็นความโหยที่ไม่ต้องกินก็ได้ โหยนะ แต่ไม่จำเป็นต้องกินเป็น feel นั้นเลย ใครสะดวก way ไหนก็ลองทำ way นั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองสามารถเทียบปริมาณเนื้อสัตว์กับปริมาณโปรตีนที่ได้รับแต่ละวันได้แบบถูกต้องตามโภชนาการ อันนี้จะดีมากๆ เพราะมันส่งผลดีต่อร่างกายแล้วมันก็ประหยัดเงินของเราได้ดีมากๆค่ะ แต่ตัวของเมย์เองเนี่ยทำไม่เป็นใช่ไหมเมย์ก็เลยกินเป็นเวย์โปรตีนกับตัวทดแทนมื้ออาหารเนี่ยที่เมย์บอกไปในทุกๆคลิปเลย ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างแพง ฉะนั้นแล้วเมย์ไม่ได้กินทุกวันทุกคน วันไหนที่ต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเมย์ถึงจะกิน หรือวันไหนที่เมย์จะออกกำลังกายเมย์ถึงจะกินนะคะ เมย์ใช้วิธีแบบนี้เอาเพื่อที่มันจะได้ประหยัดไม่ต้องซื้อแบบเยอะ เพราะว่า 1 กระปุกพูดตรงๆว่ามันไม่ถึง 1 เดือน ฉะนั้นแล้วอ่ะเมย์ก็จะพยายาม manage ให้การซื้อแค่ 1 กระปุกใหญ่กับตัวทดแทนมื้ออาหาร 1 กระปุก มันอยู่ได้ตลอดทั้ง 1 เดือนนั่นเอง ข้อต่อมาก็คือการออกกำลังกายค่ะ ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาบอกเลยว่าเมย์ไม่ได้ออกกำลังกายตลอดนะคะ ในช่วงเดือนแรกสัปดาห์แรกเมย์ออก 7 วันเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มปรับและเริ่มออกบ้างไม่ออกบ้างใน1 week เมย์ไม่ได้มานั่งกำหนดนะคะว่า 7 วันเมย์จะต้องออกกำลังกาย 4 วัน 5 วัน 3 วันอะไรเงี้ยไม่มีเมย์จะผันเปลี่ยนตามร่างกายของตัวเอง ความชอบของตัวเอง ความรู้สึก feel ว่าวันนี้มีเวลาว่างที่จะออกกำลังกายได้เมย์ต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าเวลาจะออกกำลังกายหนึ่งครั้งเมย์จะใช้ระยะเวลารวมทั้ง warm up แล้วก็ cool down เนี่ยอยู่ที่ 30 นาทีจนถึง 1 ชั่วโมง ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งใช่ไหมพอหลังจากออกกำลังกายเสร็จเนี่ยต้อง cool down คือต้องปล่อยให้ heart rate อ่ะมันกลับมาสู่ปกติ ถึงจะไปอาบน้ำแล้วก็ออกไปทำอะไรข้างนอกได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเวลาเมย์จะออกกำลังกายหนึ่งครั้งเมย์จะ take time ยาวมากแบบ 2 ชั่วโมงขั้นต่ำเลยทุกคนเพราะ heart rate ในแต่ละครั้งในการออกกำลังกายเมย์ไม่เท่ากันเลย บางวันเนี่ยเมย์ heart rate ขึ้นสูงมาก ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตัวเมย์เองแบบยังควบคุมไม่ค่อยได้ แล้วพอมันหัวใจเต้นแรงมาก ร่างกายมันร้อนมาก มันก็ไม่สามารถไปอาบน้ำได้ทันทีค่ะ มันใช้ระยะเวลาในการให้ทุกอย่างมันกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วค่อยไปอาบน้ำนานมาก เมย์ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายทุกวัน เพราะแต่ละวันที่ตื่นมามันไม่ได้มีเวลาเท่ากันทุกวันค่ะ ยังไม่ตื่น9โมงเมย์จะออกจากบ้านบ่ายโมงคือเมย์ต้อง manage แล้วว่าเมย์ออกกำลังกายได้แค่กี่นาที ต้องทำอะไรบ้าง ต้องถ่ายอะไรบ้าง อะไรเงี้ย เลยทำให้เมย์ค่อยๆ ปรับเอาว่า บางวันก็ออกบ้าง บางวันก็ไม่ออกบ้าง อันนี้ก็คืออยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเหมือนกัน และโดยเฉพาะเวลาที่เป็นประจำเดือน อันนี้เมย์ต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้สึกของเมย์ส่วนตัว เพื่อนๆบางคนอะเมย์รู้สึกทึ่งมากที่แบบเพื่อนๆโชคดีอะที่เป็นประจำเดือนแล้วรู้สึกแบบอยากไปออกกำลังกายแล้วมัน fresh แต่ตัวเมย์เองอะเป็นประจำเดือนแล้วรู้สึกว่ามันไม่สามารถออกกำลังกายได้ทุกคน มันรู้สึก เหนอะอะมันรู้สึกแบบไม่สบายตัวมากๆเลยแล้วยิ่งไปออกแล้วยิ่งรู้สึกแบบโอ้หงุดหงิดอะมันหงุดหงิดเนี่ยพูดแล้วก็รู้สึกแบบหงุดหงิดเพราะตอนนี้ก็ยังเป็นประจำเดือนอยู่ทุกคนก็เลยทำให้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแล้วเวลาเมย์ประจำเดือนมา1ครั้งเมย์มา7วันทุกคนก็คือเมย์ไม่ได้ออกกำลังกาย7วัน get ปะฉะนั้นแล้วทั้ง2เดือนเนี่ยเมย์ก็จะไม่ได้ออกกำลังกายต่อเนื่องเลยเนี่ย7วันแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็จะแบบ1 week เนี่ยอาจจะออกแค่ครั้ง2ครั้งเองฉะนั้นแล้วตัวกล้ามเนื้อของเมย์มันอาจจะไม่ได้ขึ้นมากค่ะแล้วสัดส่วนมันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนมากเท่าไหร่มาถึงตรงนี้เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาทั้งหมดที่เมย์เล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแล้วสัดส่วนน้ำหนักของเมย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างจากวันแรกที่เราเริ่มลดน้ำหนักอย่างแรกเลยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆก็คือเรื่องของตัวเลขน้ำหนักค่ะตัวเลขตั้งต้นของเมย์อยู่ที่72กิโลกรัมนะคะณปัจจุบันวันที่ถ่ายทำนะคะน้ำหนักของเมย์อยู่ที่ประมาณ65กิโลกรัมค่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 65.2 จนถึง .5 ประมาณนี้แล้วเวลากินข้าวมันก็อาจจะมีการขึ้นไปบ้างถ้าวันไหนกิน carb มันก็จะขึ้นไป66พอเช้ามามันก็เหลือ65เหมือนเดิมประมาณนี้นั่นเองค่ะแต่ว่าตัวเมย์เนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักสักเท่าไหร่ไม่ได้แต่ซีเรียสเรื่องของสัดส่วนเพราะเป้าหมายในการลดน้ำหนักจริงๆของเมย์คืออยากให้โดย overall ของเมย์มันลดลงไปจนเห็นได้ชัดรวมถึงใส่ชุดที่ไม่ได้ใส่มา2ปีซื้อมา2ปีไม่เคยใส่เลยได้สักทีแต่ณปัจจุบันก็ยังใส่ไม่ได้นะคะทุกคนบอกไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้แต่ว่าความเซอร์ไพรส์ก็คือเสื้อผ้าหลายๆตัวของเมย์เริ่มกลับมาใส่ได้แล้วค่ะอย่างเช่นกางเกงยีนที่ไม่ได้ใส่มา2ปี กระโปรงเทนนิสที่ชอบมากๆแต่ใส่ไม่ได้มา2 ปีตอนนี้กลับมาใส่ได้แล้วค่ะโอเคแหละกระโปรงเทนนิสเนี่ยมันอาจจะยังมีอึดอัดบ้างตรงหน้าท้องเลยตรงพุงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่ามันก็คือใส่ได้แล้วแต่ว่ามันสั้นนิดนึงตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคยังต้องลดต่อไปถึงจะยอมใส่น้องเขานะคะไม่งั้นก็คือด้วยความเรามีก้นข้างหลังด้วยมันก็จะแบบเปิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นความ happy มากๆจริงๆที่แบบเราทำได้แล้วเราใส่มันได้แล้วเมย์ก็เลยใส่กางเกงยีนบ่อยมากทุกคนช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็นกางเกงยีนที่เมย์ซื้อมาเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนไปคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์แล้วเมย์ก็ใส่กันตอนนั้นแล้วเมย์ก็ใส่ไม่ได้อีกเลย <laughs> นั่นแหละตอนนี้ใส่ได้ happy จริงทุกคนแล้วก็เริ่มทยอยใส่ได้มากขึ้นหลายๆตัวรวมถึงเริ่มมีคนรอบข้างนะคะที่ไม่ได้เจอกันสักพักนึงกลับมาเจอแล้วก็แบบบอกว่าเอ้ยเมย์ซูบลงเหมือนกันนะแบบดูผอมลงจริงดูแบบ lean ขึ้น เข้าใจความรู้สึกปะมันแบบฟูจริงๆใจมันฟูมากทุกคนเมย์แบบโอเคไปกันต่ออย่างนี้เลยซึ่งสัดส่วนของเมย์ณปัจจุบันที่ถ่ายคลิปอยู่นะคะก็จะอยู่ที่35 29 41นั่นเองค่ะแล้วที่ลงชัดเจนมากๆก็จะมีแขนแล้วก็ต้นขาของเมย์ค่ะทุกคนส่วนพุงคือบอกเลยว่าพุงยังเป็นก้อนมากคือโอเคมันเหมือนมันลดลงเวลาเราวัดใช่ปะแต่พุงมันยังห้อยอยู่ส่วนต้นขาเนี่ยตอนแรกอะมันประมาณ25 26แต่ตอนนี้มันเหลือประมาณ23 24ดูรู้สึกโอ้ยดีใจมากทุกคนแล้วก็ตรงแบบเหนือหัวเข่าตอนนี้เหลือประมาณ16 17แล้วจาก20ซึ่งเป็นอะไรที่ลงเยอะมากเมย์ happy มากๆเลยทุกคนแล้วหวังว่าเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้จะรู้สึกมีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ต้องคุมขนาดแบบกิน clean จนไม่สามารถกินอะไรที่ตัวเองชอบได้เลยนี่หว่าก็ยังกินอยู่นี่หว่าแล้วมันก็ลงได้ถ้าแล้วเพื่อนๆคะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จะเริ่มยังไงจริงๆลองค่ะลองทำแบบที่เมย์บอกซีรีส์นี้เมย์ทำไว้ให้หมดเลยหวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะและแน่นอนว่าเมย์จะพยายามลงคลิปให้ได้ถี่มากที่สุดในทุกๆวันพุธนั่นเองฝากซีรีส์นี้ด้วยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะคะว่าแต่ละคนดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างดูซีรีส์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างรวมถึงคนที่ลดอยู่กับเมย์เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ